ครับผม
เยอะยาก
วันนี้อยู่ สามหนุ่มสามมุมครับสามหนุ่มสามมุมปลาไหลปลาไหล ให้เห็นปลาไหลหน่อย โอ้ปลาไหล วันนี้อยู่ด้วยกันสามหนุ่มสามมุมปลาสันโตอยู่ในป้อมครับสันโต โตหัวโตก็รีบ
ต้อนรับปีใหม่เลย
ต้อนรับปีใหม่ปลาสันโตบอกต้อนรับปีใหม่โอ้โห
งานเขาต้อนรับปีใหม่
ปลาสันบอกเครียดเครียด โดน complain มาเมื่อวานโดน complain มา เรื่องมอไซค์ย้อนสอน จะไปซีเรียสทำไมผ่านแล้วก็ผ่านไป ใช่ไหมปลาไหล
เออ
ผ่านแล้วก็ผ่านไปเนี่ยจะมาเริ่มต้นใหม่เนาะ
เออ
ทำวันนี้ดีที่สุด เมื่อวาน มันไม่ดี ก็เริ่มต้นใหม่วันนี้ก็ต้องเอาให้ดีที่สุด ไปซีเรียสทำไม ซีเรียสแล้วก็เยี่ยวเหลืองอีก ขี้หัวแข็งอีก <laughs>
เริ่มลอยพอพันแม่เนาะ
กาแฟครับกาแฟเช่นเคย
วัดเฮาคนเคยย้อนว่าเขาบ่ให้ย้อนเครียดให้เฮาได้
เชียด
เครียดแล้ว อ้าวกูเคยย้อนประจำ
กล้วยครับผมกล้วย
พี่จอย
เครียดให้เฮาได้บ่คือว่าเขาเริ่มต้นใหม่
แต่ว่า อะไรกู
มันอันตราย
กล้วยน้ำว้าครับกล้วยน้ำว้าปลาสันกล้วยน้ำว้าปลาสันน้ำแว้หมดแล้ว
เคยย้อนประจำ ทำไมคนมาบอกช่วงนี้เหรอวะ มันไม่ได้โดนแล้ว
มันมาแต่ ตั้งแต่ เปิดศักราชมั้ง สาคูครับสาคู ไส้หมูไส้เค็มไส้หวานรวมกันอยู่นี่หมดแหละ
เท่าที่ทำได้นะเนาะหลายนะ
เออ แค่นั้นตัว
อันนี้
เฮาก็โตแล้ว
ผักครับผมผักกินลาบก้อยเมื่อคืนลาบก้อยซอยห่างซอย
มันเคยได้ ลวงแล้วมันก็ลวงตลอดแหละ
แม่
นอกจากสิมีรถจอดกันทั้งสองข้างปึ๊บ มันสิไปลำบากก็เลยบอกมันก็เลย
กาแฟดำครับกาแฟดำเช่นเคย
ไป เท่านั้นแหละเนาะ มันสิไปมันก็แนมมันมีรถสวนนั่นแหละที่บอกได้ อันนี้โล่งไปเลยละโอ้โหลืมเกือบไปเลยแหละ
เฮาน่ะบ่มีเวลาไปเบิ่งเขาดอกเฮามันหลาย
เออรถไล่หูเขาไปอยู่ข้างในพุ่นน่ะ
มันหลายหน้า ทั้งจีรถใหญ่ทั้งจีรถ
เออนั่น
อัน มอไซค์ เพราะฉะนั้นเฮาย่างเข้าไปข้างในไปโบกรถข้างในเขาย้อนสอนไปเฮาก็บ่รู้
นั่นนั่น เออ
เออแบบไม่เลยล่ะ เขาก็ใหญ่เขา
บ่รู้บ่เห็นเลย
จอดรถแบบมันไป
เขา ต้องคิดมันข้อนี้คือครับอันเท่านั้นบอกนะว่ามันต้อง มาสอบสวนก่อนเนอะเพราะว่าผิดก็จะ สั่งเด้งสั่งย้ายอย่างเดียว เขาบ่คิดว่าเฮาเฮ็ดหยังน่ะ เวลาพลาดมานะเฮารับเต็มๆ
เรื่องอย่างที่เป็นอะไรเรื่องกันใหญ่มันส้นกัน
รถไถ